ต่อมาใบที่ ยี่สิบห้า นะครับ ใบที่ ยี่สิบห้า เนี่ย อองค์ประกอบในไพ่เนี่ยค่อนข้างน้อยหน่อย น้อยก็ บางทีน้อยมันก็ไม่ได้จำเป็นจะบางทีไพ่หนึ่งใบมันก็ไม่จำเป็นจะต้องตีความหมายอะไรกว้างขวางอะไรมากมายนะ สั้นๆง่ายๆ ตรงประเด็น เวลา จับเอาความหมายไปใช้กับคำถามมันก็จะได้ง่าย ใบที่ ยี่สิบห้า เนี่ยแหวนเพชรเนี่ยมันบ่งบอกถึงความมีคุณค่านะความมีราคา ความหรูหรา ความแข็งแกร่ง ความงดงามนะความภูมิ ความภูมิพอความภูมิใจในตัวเองนะครับ ทั้งเก่งทั้งแกร่ง บางทีอาจจะมองถึงความโลภก็ได้นะ ได้ อยากอยากได้มาครอบครองนะเนาะ การได้เงินได้ทอง การได้รับของขวัญที่ถูกใจนะ หรือถ้ามองเรื่องความรักก็เป็นการมั่นหมายการแต่งงานชีวิตคู่นะ เรือนแหวนกับตัว เพชรนะครับ ข่าวดีความโดดเด่นเฉิดฉาย ด้วยความที่มันราคาแพงหรูหรานะมันก็จะได้มาครอบครองได้ยาก ถ้าพูดถึงแฟนนะก็จะเป็นคู่ที่เข้าเข้ากันได้ดี นะครับ แนบแน่น ลูกน้องเจ้านายเข้ากันได้ดีถ้าเป็นคนโสดก็ ถ้าตอนนี้โสดอยู่ก็คงจะมีคู่ยากเพราะว่านะเลอค่าเหลือเกิน ไม่มีใคร เหมาะสมเทียบเคียงได้ หาคู่ได้ยาก ถ้ามีคู่เนี่ยก็จะมีข่าวดีแน่นอนมีโอกาสได้แต่งงานกัน ถ้าพูดถึงเรื่องการงาน อาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามา มีมูลค่ามหาศาล ถ้าตอนนี้ทำงานในบริษัททำงานในบริษัทก็อาจจะเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงได้อยู่บริษัทที่ดีนะมีความโดดเด่นมีความ ก้าวหน้าเป็นบริษัทที่ ที่เราเนี่ย เข้ากับบริษัทได้ดีนะ หรือถ้าทำธุรกิจเนี่ยก็ จะได้ทำธุรกิจที่ถูกใจ นะเข้ากับตัวเองส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่ ให้ดีขึ้น ถ้า ถ้าเป็นคำถามล่ะ ถ้าถามว่า สภาพนิสัยใจคอของคนเนี้ยเป็นอย่างไร อาจจะบอกได้ว่า เป็นเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งมีความโดดเด่นนะ มีความสามารถสูงละเอียดรอบคอบ บางทีอาจจะชอบทำตัว ตัวเองให้โดดเด่นเหนือผู้อื่นนะมีความเป็นผู้นำนะ หรือในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ตามที่ดีได้ นะครับ การเงิน การเงินเนี่ยมีโอกาสได้เงินได้ทองนะได้ของขวัญของฝาก การเงินก็ค่อนข้างดีคล่องตัว มีความมั่นคง ระดับหนึ่งเลยไม่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะอันนี้ ถ้าถามว่าจะได้ ไปยืมเงินเนี่ยจะได้ไหมก็มีโอกาสได้นะเขาคงมีให้แหละ นะบางที ไพ่บางทีมันก็ทายความหมายได้ไม่มากเพราะว่ามัน ด้วย องค์ประกอบมันก็มีแค่ของชิ้นเดียวนะครับมันอาจจะทายได้ค่อนข้างแคบหน่อย แคบแต่หลายมุมมองอย่างนี้ ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ